เอ็กโซสเฟียร์ สูงจากพื้นโลก ห้าร้อยถึงหนึ่งหมื่น กิโลเมตร กินพื้นที่ไปจนถึงอวกาศ องค์ประกอบส่วนใหญ่เป็นแก๊สไฮโดรเจนและฮีเลียม แนวแบ่งเขตบรรยากาศเทอร์โมพอส สูงจากพื้นโลก ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน กิโลเมตร สถานีอวกาศนานาชาติ ไอ เอส เอส สูงจากพื้นโลก สามร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อยยี่สิบ กิโลเมตร แสงเหนือหรือออโรราสูงจากพื้นโลก เก้าสิบห้าถึงสองร้อยห้าสิบ กิโลเมตร เทอร์โมสเฟียร์ ชั้นอวกาศ สูงจากพื้นโลก หนึ่งร้อย กิโลเมตร แนวแบ่งเขตบรรยากาศเมโซพอส สูงจากพื้นโลก แปดสิบถึงแปดสิบห้า กิโลเมตร เทหวัตถุ เช่น ดาวตกและอุกกาบาต จะถูกเผาไหม้ สูงจากพื้นโลก แปดสิบ กิโลเมตร เมโซสเฟียร์ ชั้นบรรยากาศที่อยู่เหนือแนวแบ่งเขตบรรยากาศ สตราโทพอส สูงจากพื้นโลก ห้าสิบถึงแปดสิบ กิโลเมตร สตราโทสเฟียร์ สูงจากพื้นโลก สิบเจ็ดถึงห้าสิบ กิโลเมตร เป็นชั้นที่ไม่มีความแปรปรวนของสภาพอากาศ เครื่องบินที่บินในชั้นนี้จะเป็นเครื่องบินไอพ่น บรรยากาศมีก๊าซโอโซนอยู่มาก ซึ่งจะช่วยสกัดแสงอัลตราไวโอเลตจากดวงอาทิตย์ไม่ให้มาถึงโลกมากเกินไป บอลลูน เอ็ม ยู หกสิบ หนึ่ง สูงจากพื้นโลก ห้าสิบสาม กิโลเมตร เครื่องบิน เอส อาร์ เจ็ดสิบเอ็ด Blackbird สูงจากพื้นโลก ยี่สิบห้าจุดเก้า กิโลเมตร บอลลูนอากาศร้อน สูงจากพื้นโลก ยี่สิบเอ็ดจุดสาม กิโลเมตร กลุ่มเมฆรูปดอกเห็ดของระเบิดนิวเคลียร์ที่เมืองฮิโรชิมา สูงจากพื้นโลก สิบแปดจุดสาม กิโลเมตร ชั้นโอโซน สูงจากพื้นโลกประมาณ สิบสามถึงสามสิบห้า กิโลเมตร แนวแบ่งเขตบรรยากาศโทโพพอส สูงจากพื้นโลก สิบสอง กิโลเมตร อุณหภูมิจะไม่เย็นลงตามระดับความสูงที่เพิ่มขึ้น แต่อุณหภูมิจะสูงขึ้น นกแร้งลับเพล นกที่บินสูงที่สุดในโลก บินได้สูงจากพื้นโลก สิบเอ็ดจุดสาม กิโลเมตร ระดับการบินของสายการบินทั่วไป บินสูงจากพื้นโลก สิบ กิโลเมตร ยอดเขาเอเวอเรสต์ ยอดเขาที่สูงที่สุดในโลก สูงจากพื้นโลก แปดจุดแปด กิโลเมตร เมฆ สูงจากพื้นโลก สองถึงเจ็ด กิโลเมตร ต้นเรดวูด ต้นไม้ที่สูงที่สุดในโลก มีความสูง หนึ่งร้อยสิบห้า เมตร มนุษย์เพศชาย มีความสูง หนึ่งจุดเจ็ดห้า เมตร โทรโพสเฟียร์ เป็นชั้นบรรยากาศชั้นล่างสุด อยู่จากพื้นโลกขึ้นไปประมาณ ศูนย์ถึงสิบเจ็ด กิโลเมตร อุณหภูมิจะค่อยๆลดลงตามระดับความสูง มีปรากฏการณ์ที่สำคัญคือ ลม เมฆ พายุ หิมะ เปลือกโลกเป็นส่วนชั้นบนสุดของโลก มีความลึก ศูนย์ถึงสามสิบห้า กิโลเมตร แบ่งเป็นสองชั้นคือ เปลือกโลกภาคพื้นทวีป อันมีช่วงชั้นดิน คือ ชั้นดินที่แบ่งออกเป็นชั้นๆ ตามสมบัติและลักษณะเพื่อประโยชน์ในการศึกษาเกี่ยวกับการจำแนกประเภทของดิน และการกำเนิดของดิน ในทางปฐพีวิทยา และเปลือกโลกภาคพื้นมหาสมุทร มารีนาเทน พื้นที่ใต้ทะเลที่ลึกที่สุดในโลก มีความลึกประมาณ สิบเอ็ด กิโลเมตร วัดจากระดับน้ำทะเล โคลาซูเปอร์ดีปโบโฮล หลุมเจาะแนวดิ่งที่ลึกที่สุดจากบนผิวโลก ที่เกิดขึ้นโดยฝีมือมนุษย์ มีความลึกประมาณ สิบสองจุดสอง กิโลเมตร แมนเทิล เนื้อโลก เป็นชั้นที่อยู่ถัดจากเปลือกโลก มีความลึกประมาณ สามสิบห้าถึงสองพันห้าร้อย กิโลเมตร ประกอบด้วยแมกนีเซียมและเหล็กเป็นส่วนใหญ่ แบ่งเป็นสามชั้นคือ Upper Mantle เนื้อโลกส่วนบน หรือฐานปฐพีภาค มีความลึกประมาณ สามสิบห้าถึงหกร้อยหกสิบ กิโลเมตร ประกอบด้วยหินที่ส่วนใหญ่อยู่ในสภาพหลอมละลาย เรียกว่าแมกมา Lower Mantle เนื้อของโลกส่วนล่าง มีความลึกประมาณ หกร้อยหกสิบ ถึง สองพันแปดร้อยเก้าสิบ กิโลเมตร ประกอบด้วยหินหนืดที่มีความหนืดมากกว่าเนื้อโลกชั้นบน Outer Core แก่นโลกส่วนนอก ประกอบด้วย เหล็ก นิกเกิล ที่อยู่ในสภาพหลอมละลาย มีความลึกประมาณ สองพันแปดร้อยเก้าสิบ ถึง ห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร Inner Core แก่นโลกส่วนใน เป็นชั้นของแข็ง มีความหนาแน่นมาก ประกอบด้วยเหล็กและนิกเกิลที่อยู่ในสภาพของแข็ง มีความลึกประมาณ ห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ถึง หกพันสามร้อยแปดสิบสี่ กิโลเมตร ศูนย์กลางของโลก Center of Earth มีความลึกประมาณ หกพันสามร้อยแปดสิบสี่ กิโลเมตร